ราศีมีน หรือผู้ที่อยู่ในลัคนาราศีมีน รวมไปจนถึงผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน ก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะกับคนที่ยังโสดอยู่นะคะ มิวมองว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยนะ จะมีคนเข้ามาให้ความสนใจคุณ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานเดียวกัน คนใกล้ตัว หรืออาจจะเป็นเพื่อนนะคะ คนที่พูดคุยกันมา รู้จักกันมานานแบบนี้ก็ได้นะ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยในช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์นะ คุณดูมีอะไรที่แบบเป็นออร่าออกมานะ มันทำให้เขาสนใจในคุณ แล้วก็อยากที่จะเข้าหาคุณนะคะ อยากเรียนรู้ อยากที่จะพูดคุยกันต่อไปนะ แล้วก็ในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักเท่าที่ควร ถามว่ามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางไปในทางที่มากกว่าเพื่อนได้ไหม มากกว่าคนคุยได้ไหม มีนะคะ มันจะดีขึ้นนะ แต่มิวมองว่ามันน่าจะเป็นช่วงประมาณสิ้นเดือนไปแล้ว เพราะว่าในช่วงต้นเดือนนี้คุณจะขมักเขม้นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานหาเงินของคุณนะคะ แล้วก็คุณจะ